ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับวันนี้พอดีผมตั้งใจจะถ่ายคลิปเต็มนะครับรีวิวนะครับการเดินทางไปร่วมงานมหกรรมดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนั่นคือการ Big Mountain นั่นเองนะครับประจำปี 66 นะครับผมนะครับแต่พอดีผมไปถึงสถานที่จริงแล้วเนี่ยในส่วนของการติดตั้งป้ายบอกโซนของผู้ร่วมงานเนี่ยเขายังไม่ได้ติดตั้งนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเต็มนะครับจะเป็นคลิปคร่าวๆก่อนนะผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
โอเคนะครับผมจะเริ่มการทางจากบนถนนมิตรภาพนะครับผมคือถ้าเกิดท่านไหนมาจากกรุงเทพจะผ่านเส้นทางนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นโลตัสนะครับพอเราผ่านโลตัสไปนิดนึงเนี่ยเราจะเจอป้ายนะครับป้ายทางหลวงนะครับผมให้เราเบี่ยงซ้ายนะครับตามป้ายปากช่องเขาใหญ่ตรงนี้ครับนะครับเราจะเบี่ยงซ้ายออกไปเพื่อมุ่งหน้าขึ้นสู่เขาใหญ่นะครับผมนะครับพอเราเบี่ยงซ้ายออกไปแล้วเนี่ยเราจะเจออีก3ช่องทางนะครับเพื่อนๆตรงนี้ให้เราเข้าช่องทางกลางนะครับตามป้ายเขาใหญ่ตรงนี้นะครับ เข้าช่องทางกลางเพื่อ ขึ้นสะพานวงแหวนข้ามแยกตรงนี้นะครับผมมุ่งหน้าขึ้นสู่ถนนธนรัตน์นะครับผมนะครับจากตรงนี้ไปสู่บริเวณที่เขาจัดงานเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลนะครับไม่เกินนี้นะครับเพื่อนๆไม่ไกลนะครับ เราจะมุ่งหน้าขึ้นไปนะครับ จริงๆคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะถ่ายแบบละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแต่พอดีผมไปถ่ายแล้วเนี่ยไอ้ป้ายบอกผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเขายังไม่ได้ติดตั้งนะครับผมนะครับก็เลยรายละเอียดมันยังไม่ครบนะครับผมเลยทำเป็นคลิปคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับผมนะครับ พอเราวิ่งขึ้นไปสักหน่อยเนี่ยเราจะเจอแมคโครนะครับด้านซ้ายมือนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะตุนเสบียงก่อนไปตั้งแคมป์นะครับผมนะครับแนะนำตรงนี้เลยนะครับ ของสดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ <coughs> ก็จะมีในส่วน ลานกางเต็นท์ฟรีด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะกางเต็นท์นะครับแต่ว่าที่พักเต็มนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ประจำทุกปีนะครับ ก็อยากจะแนะนำในบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยไม่ไกลนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับเขาเรียกว่าบ้านทิวเขานะครับพอเราผ่านตรงนี้ไปด้านขวามือนะครับลานกางเต็นท์ฟรีนะครับวัดบ้านนาตรงด้านหน้าตรงนี้ครับนะครับขออนุญาตเจ้าวาดแล้วเราก็จะกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับผมนะครับ ใกล้ๆใกล้ที่เราจัดงานนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือครับคือช่องทางเข้าช่องทางที่1นะครับตรงนี้แหละนะครับเขายังไม่ได้ติดตั้งป้ายนะครับผมรายละเอียดมันยังไม่ครบนะครับ แล้วพอวิ่งไปสักหน่อยก็จะเป็นทางเข้าของ The Ocean นะครับพอถึงวันงานไอ้ตรงนี้จะเป็นช่องทางหลักของศิลปินนะครับที่เขาจะเข้าช่องทางนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับ